อืม
สิริพรขายดีเหรอคะ
ใช่ค่ะหมดแล้ววันนี้เหลือแต่แม่พันธุ์แค่สองต้น
อ๋อ
อันนี้ก็อันนี้ลูกค้าจองแล้วโอนแล้วยังไม่พร้อมส่ง ลูกค้ายังไม่พร้อมรับ
อ๋อมีสิริพรด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเจ้านี้นี่เอาเขาเจ้าเอาไปหมดเลยนี่หมดแล้ว
อ๋อ สามกระถางนี้เจ้าเดียวกัน
ใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครสิริพรไซส์นี้ขายเท่าไหร่คะ
นี่500
โอ้500 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตบอนสีสิริพรที่แผลงมาจากบอนสีชายชลนะคะ
ใช่ค่ะ
มาที่ร้านของคุณเพ็ญค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตลาดแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
อืม
สิริพรขายดีเหรอคะ
ใช่ค่ะหมดแล้ววันนี้เหลือแต่แม่พันธุ์แค่สองต้น
อ๋อ
อันนี้ก็อันนี้ลูกค้าจองแล้วโอนแล้วยังไม่พร้อมส่ง ลูกค้ายังไม่พร้อมรับ
อ๋อมีสิริพรด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเจ้านี้นี่เอาเขาเจ้าเอาไปหมดเลยนี่หมดแล้ว
อ๋อ สามกระถางนี้เจ้าเดียวกัน
ใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครสิริพรไซส์นี้ขายเท่าไหร่คะ
นี่500
โอ้500
ใช่ค่ะ
ถ้าชายชลไซส์นี้ล่ะคะ ปล่อยเท่าไหร่คะ
ไอ้นี่ก็500เหมือนกัน
500
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยแต่ต้นนี้ก็รุ่นเดียวกันแต่ต้นนี้มันแดงแดงเยอะมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เพื่อนรับเรียบร้อย
ใช่รับแล้วรับแล้วค่ะโอนแล้วแต่รอแค่ว่า
พร้อมจะส่ง รอแพ็คส่ง
ค่ะ ลูกค้ายังไม่พร้อมรับ
อ๋ออาจจะไม่สะดวกไปต่างจังหวัด
ค่ะ ไปต่างจังหวัดลูกค้าไปต่างจังหวัดพวกนี้มันก็มีแต่ชายชลนี่เหลือนี่เองเหลือสองกระถางก็ทำแม่แล้วนี่เหลือแค่นี้
<laughs> ค่ะ อ๋อ อ๋อเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้จริงๆไอ้นั่นแค่ว่าไอ้นั่นก็ชายชลหมดนะแค่ว่ามันแดงเยอะเฉยๆเหลือแค่นี้จะผ่าอยู่
สิริพร อ๋อ อืมคือเอาไว้ทำเป็นต้นตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อพอดีเพื่อนสนใจถามหาสิริพร
ไม่นั่นแหละ ไอ้นี่ก็เอาเขาก็เอาแล้วนี่ก็เอาแล้วคู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อนี่จองแล้ ว
เนี่ยนี่คู่นี้ก็เอาแล้ว
อ๋อจังหวัดอะไรคะ
ไอ้นี่อยู่กรุงเทพ
เพื่อนที่กรุงเทพรับไปเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ค่ะมันก็
อืม
มันที่เหลือมันไม่มีแล้วแค่ว่ามันแดงเยอะมันเลยดูเหมือนสิริพรเฉยๆใช่ค่ะต้องรอรุ่นลูก
ต้องรอรุ่นลูก ใช่ไหมคะ นานไหมคะกว่าจะได้จองอีกรอบ
หรือไม่
ประมาณปกติ
มันก็จะมีไม้หน่ออยู่นะแต่ว่าจะแค่ไม้หน่อพวกแม่พันธุ์ที่ว่ามันมีเป็นแบบเป็นสิริพรก็มี
ของสิริพรนี่แหละคะ
ใช่ค่ะชายชลนี่แหละแต่มันเป็นสิริพรได้
แต่ว่าลูกเป็นสิริพรขอดู
ก็พวกนี้ก็พวกสิริพรนี้ก็มาจากแม่ชายชลหมดเลยนะไม่ใช่ว่า
อ๋อ ค่ะ
แม่สิริพร
ค่ะขอดูหน่อยได้ไหมคะ ที่แบบเป็นต้นที่แบบจะแคะ ออกจากต้นแม่นะคะแบบไหนคะ
นี่ค่ะนี่นี่สิริพรนี่หนึ่งต้นสองต้นอยู่สามต้นอยู่นี่
อ๋อ นี่คือต้นแม่ของสิริพร
สิริพร มันก็มาจากชายชลนี่แหละ
อ๋อมาจากชายชลแผงมาจากชายชล
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ได้อะไรนะนี่เนี่ยก็มาจากชายชลเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อทีนี้เราก็จะมาแยกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราแต่ยังไม่พร้อมที่จะไอ้นั่นเฉยๆช่วงนี้ยุ่งๆอยู่
อ๋อถ้าเพื่อนๆสนใจก็ต้องทักหาคุณเพน
ค่ะค่อยๆทักหาแล้วกันก็อยากแบ่งอยู่
เนาะ ก็อยากแบ่งปันอยู่
ค่ะมันก็มีต้องรอนิดนึง
แต่ว่าต้องรอก่อน
มันไม่ได้มีเยอะนะคะ
อืม
มันไม่ใช่ว่า จะได้เยอะขนาดนั้น
อืม
เอาต้นนี้
ปกติผ่าหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีแบบ แผงเป็นสิริพรกี่ต้นคะ
ผ่าหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ถ้าต้นแม่แดงแดงจัดก็เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน3-4เองนะ
อืม
มันไม่ได้ว่าแบบสมมติว่า30 ชิ้นมันก็จะเป็นแผงมาก็ไม่น่าจะเกิน5
ห้าต้น
ใช่
เป็นสิริพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นชายชน
ก็จะเป็นแดงก็จะเป็นแบบชายชนอย่างเงี้ยแดงแดงอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะเป็นสิริพรเลย
อ๋อ ค่ะ
มันก็ไม่ได้เยอะ
อื
ค่ะมันไม่เยอะเลย
ม ค่ะ
เนี่ยมีหลายต้นอยู่ที่ลูกเขา ไว้นั่นอยู่ ค่ะ
อ๋อต้องเอา
ใช่ค่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อชายชน
มันก็ได้แตกออกมาอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าแผงเป็นสิริพร
ใช่ค่ะใช่มันก็ไม่มาจากชายชน
อืมแต่แดงเยอะกว่านะ
มันแดงเยอะกว่ามันก็ไม่โตไงมันก็โตช้า
อ๋อแบบนี้จะโตช้ากว่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่โตช้ากว่า
แบบนี้โตเร็วกว่า
เดี๋ยวนี้โตเร็วกว่า อยากพาอยากเฮ็ดเขาอยู่ดิแต่ว่า
อืม อยากมีเวลา
ยังแมน แค่ขนาดเอาไหมมงคลมายังให้ได้เฮ็ด ไม้หน่อก็ยังจะโตเร็ว
ค่ะ ค่ะ
อยู่ได้อยู่นั่นอยู่นี่ รอส่งพวกนี้ก็ชายชนมันไม่ได้สิริพรค่ะชายชนหมดเลยเห็นแดงๆในตู้นี่
อืม อ๋อเป็นชายชน
ชายชนหมดนี่
อื
พวกนี้ก็ชายชนหมดแต่มัน
มใช้อย่างนี้เท่าไหร่คะ
แดง90ยังไงคะมันแดง90 อย่างเงี้ยใช่แดง8เนี่ย70
อ๋อแดง 90
80
อื
เนี่ยพวกนี้ 90เลยนะเกือบ100เลยนะนี่ก็ยิ่งเกือบ 100
ม อ๋อ ก็เอาไปทำเป็นต้นตั้งแม่ได้ใช่ไหม
ใช่ก็ทำเป็นต้นน่าจะมีหัวแล้วหลายเดือนอยู่
ก็จะมีโอกาส แผงเป็นสิริพรเพราะว่า80ขึ้นใช่ไหมคะ
เป็น ใช่80ขึ้นมีแผงมีโอกาสแผงเป็น
อ๋อ
เลยล่ะ
ถ้างั้นใครสนใจก็ซื้อต้นตั้งแม่เนี่ยเอาไปผ่าเอง
ใช่ค่ะ ใช่
ดีไหม
พวกนี้ใช่มันก็จะประมาณนั้น
จะคุ้มด้วยเนาะ
คุ้มอยู่นะก็พัน
ก็คือคุ้มมากๆเลยอ่ะ
ก็พี่ก็ปล่อยแค่1,800
อืม
1,500ถึง1,800แล้วแต่จะแล้วแต่ทักมาคุยกัน
อืม ค่ะต้นตั้งแม่นี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าไปทำ มันก็ได้มันก็มาเนี่ยเป็นถ้ารุ่น450อย่างนี้มันก็ยังมามันมา
อืมอันนี้ 450
แดงมันก็มา80 ใช่เองแดงมันแดง80แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็แดงเยอะไง
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็แดง90เห็นไหมมีเขียวนิดเดียวอย่างเงี้ยที่เขาเอา
อ๋อแบบนี้แดง 90ที่เพื่อนรับ
อันนี้ก็แดงขึ้นใช่ที่เพื่อนรับแล้วหลอดใหม่มามันก็แดง
แล้ว ค่ะ โอเค
ไม่รู้จะแน่นยังไงมัน <laughs> ไม่ได้มีจำนวนเยอะไงคะมันขนาดว่าจะตั้งแม่มันเลยไหมมันก็ยังไม่โตมันก็โตแค่นี้
ก็เหลือแค่สองกระถาง
ถ้าจะปล่อยหมดก็ พี่อยากรู้ว่าผ่าแล้วมันจะเป็นชายชนไหมหรือยังไงก็อยากลองเหมือนกันแค่นั้น
อืม ค่ะ
ที่จะผ่า
อืม
ที่ดูแดงๆอ่ะไม่ใช่สิริพรชายชนหมด
ค่ะ
เขาแค่ว่ามันแดง80 90เนี่ยอย่างต้น
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็แดงแดงแดง80แดง90เนี่ยอันนี้ก็นี่เกือบ100อันนี้ก็80เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นสิริพรเด้
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยก็ใช่นี่เห็นไหม มันก็มีบางใบที่มันแดงก็แดงร้อยเลย
โอเค
ก็มีแดงอย่างนี้มันก็มีแต้มนิดเดียว
ค่ะ
นี่แต้มนิดเดียวค่ะ
อืมสวยมาก
แต่ถ้าใครก็คิดว่าลงทุน1,000 กว่าบาทดีกว่าแม่ค้าก็ซื้อ25,000นู่นหรอก
อืม
<laughs> ลงทุน1,000 2,000ก็ดีกว่าแม่ค้าซื้อตั้ง
ไหมคะซื้อต้น
ต้นแม่มันตั้ง 25,000นู่นนะ
ต้นแม่ ต้นแรกใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่ค่ะตอนนั้นนะ
อืม ตอนนี้คุ้มที่สุดถ้าเราซื้อช่วงนี้เนาะ
ตอนนี้คุ้มที่สุด
อืม
น่าซื้อด้วย
น่าซื้อช่วงที่น่าซื้อบอนสีโดยเฉพาะชายชลช่วงนี้เขาบอกน่าซื้อมาก
ใช่ค่ะ ใช่
น่าซื้อน่าปลูก รอแยกก่อนเนาะใครสนใจสิริพรก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ
แยกออก ใจเย็นก่อนได้แน่นอนทักมาซื้อได้แน่นอน
ได้แน่นอนได้แน่นอน ขอบคุณพี่เพนมากนะคะขอบคุณมากค่ะที่ให้คำแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็แบ่งปันบอนสวยๆให้กับเพื่อนของเรานะคะที่เข้ามาดูคลิปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่รอแพ็คเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สวยจังเลย
อันนี้ก็นี่เห็นไหมนี่
โอ้นี่
เราก็ทำให้เขาก่อนนะเราก็แบบทำดินทำอะไรให้เบ็ดเสร็จแล้วก็เลี้ยงเลยใช่
อ๋อเปลี่ยนกระถางให้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้มันจะทำเดี๋ยวนี้อันนี้
อืมสวยมาก
อันนี้เราไปเกือบสิริพรละอันนี้ก็ ขายไม่แพงนะอันนี้ก็1,000 กว่าบาท
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
ราคาไม่แรงโอ๊ตไประยองเดี๋ยวเพื่อนที่ระยองรอรับนะคะ
ส่งไประยอง ตัวนี้ไประยอง ไอ้นี่นครศรีธรรมราชคู่นี้
นครศรีธรรมราชสองกระถางนี้โอเคเลย
ค่ะ ค่ะ
สวยสวยสวยถูกใจมาก ใครสนใจก็ทักมาหา คุณเพนได้ ทุกวันทุกเวลาใช่ไหมคะ
ทักได้แต่ว่าถ้าทักมาก็ตอบช้าหน่อยบางทีมันมีลูกค้าหน้าร้าน
เออ ค่ะ
ใช่
และต้นนี้นะคะก็คือบอนสีดาวเหนือต้นตั้งแม่ค่ะ เหนือ
ใช่เราเนี้ยเราออกมานอกตู้เดี๋ยวนี้
โอ้ต้นแม่ โอ้ต้นแม่โอ้สวยจังเลยอ่ะ
อืม อืมเนี่ย
โอ้ใบใหญ่
อืมใช่
ใบใหญ่มาก
ก็อย่างนี้แหละนี่อยู่นอกตู้นะนี่ไม่ได้ว่าอยู่ในตู้นะนี่
เลี้ยงดีนะ ดู
ก็เลี้ยงเข้าไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ สวยใบใหญ่
ใช่ใบใหญ่ ไม่ค่อยได้ดูแลมันปล่อยมันไปเจ้าหัวเขาปล่อยเขาให้
อืม นี่อยู่นอกตู้ดาวเหนือ
กินอยู่ตามอัตภาพ <laughs>
<laughs> ดูแลตัวเอง
กินอยู่ตามอัตภาพ
ใบใหญ่ต้นโตไซส์นี้เนี่ยประมาณกี่ปีคะถ้าเราปลูก ถึงจะได้
น่าจะ ก็น่าจะไม่ถึงปีหรอกมั้ง
ไซส์นี้ ดาวเหนือ สวยเนาะ
ตอนแรกก็อยู่ในตู้อยู่แล้วทีนี้พออยู่ในตู้แล้วมันแน่นเกินมันใบใหญ่
ค่ะ ก็เลยขยับออกมาใช่ไหมคะ
ก็เลยเอาออก ก็เลยต้องเอาออกจากตู้
อ๋อแล้วต้นนี้ล่ะคะ
ไอ้นี่ลูกไม้นี่ลูกไม้
ใหญ่จังเลยอ่ะ อ๋อนี่ลูกไม้
ใช่ค่ะ
อ๋อบอนสีลูกไม้
ใช่ค่ะแล้วก็
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาบอกบางใหญ่กับ ยอดมงกุฎนะ
เหรอทำไมใบใหญ่จังเลย
แต่มันระหว่างสองอย่างนี่แหละ
อ๋อ
แค่นี้ก็ลูกไม้
ไม่มีต้นลูกขายเหรอคะ
ยัง มันก็ลูกมันติดแม่มันเลยเราไม่มีเวลาแยกเลย
อ๋อถ้าอยากได้ก็คือทักหาแล้วก็จะจัดการใส่กระถางให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มัน ถามว่ามัน ไม้นี่มันมีลูกมันเต็มหมดเลยแต่เรายังไม่ได้ทำเราไม่มีเวลาได้ทำใช่
<laughs> ค่ะ อืม ยังไม่มีเวลา ปล่อยไปเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืมสวยจังเลย
มันก็จะมีพวกยอดมงกุฎก็มีหมดแต่ว่า
โอ้นี่แหละค่ะ
ไอ้นี่ตอนแรกเขาบอกพริกกับเกลือนะแต่ว่ามันพริกกับเกลือมันต้องใบมนมันน่าจะไม่น่าจะใช่
อืม
เนี่ยมันก็แพงออกมา
เหรอ
ตอนแรกเขามาเราซื้อมาในนามพริกกับเกลือแต่พอมาดูแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าใบมันไม่กลมถ้ากลมกลมมันถึงจะใช่
อืม
แดงกับขาวก็จริงแต่ว่ามันต้องกลมแต่ใบดำใบกลม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้หมดเลยนี่
อ๋อลูกไม้สวย
เออลูกไม้
เลี้ยงสวยมากเลยอ่ะใบใหญ่
ค่ะ ใช่
ใบใหญ่มาก
ใหญ่ เนี่ยพวกนี้ก็บอลบ้านบ้านนางวาลีอะไรเงี้ย
อืม ก็เลี้ยงแบบว่าธรรมดานะแต่ทำไมสวยอ่ะ
เออก็ธรรมดาแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าเราไม่ใส่เราไม่ได้ใส่จริงๆเราไม่ค่อยดูแลเขาด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ดู
อืม
อืมพี่เขาไม่ได้แบบดูแลอะไรมากนะคะ
ไม่ได้ดูแลนั่นแหละก็เลยว่าถ้าทำก็ต้องรื้อหมดรื้อเอาขึ้นไปทำใหม่หมดเลย
<laughs> อืม
ตอนเนี้ย ไอ้นี่นี่แหละนี่ศิลาหุ้มทองอ่ะเนี่ยไม้ยอดเขาเนี่ยก็เลี้ยงข้างนอกเลยนี่
ค่ะ อ๋ออันนี้คือต้นแม่
ต้นแม่ที่ว่าเอาหัวเขาไปผ่าเนี่ยไม้ยอดเขาขึ้นใหม่
อ๋อ
ไม้จอมอ่ะนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้คือศิลาหุ้มทองต้นแม่นะคะ
ใช่ค่ะ ไม้จอมเขา
อ๋อ นี่อะไรนะคะสวยจังเลย
อ่า เอหลวงราช
หลงราชเสน่หาเหรอ
ใช่
อุ้ยทำไมใบใหญ่
น้ำเปียกเปียกเปียกรองเท้าแต่มันก็จะเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าเราจริงจังกับมันมันก็จะนั่นนี่หลวงราชลูกก็เต็มยังไม่ได้เอาออก
อืม อืมอันนี้อะไรนะคะ
เออ สีกาญจนา
สีกาญจนา อืม หนูเนี่ยไม่แบบ ยังไม่แบบมีความรู้เท่าไหร่นะ <laughs> แต่ชอบนะเวลาแบบเห็นบอนสีนี่ชอบชอบ แต่ว่าไม่เก่ง <laughs> ไม่จำชื่อไม่ได้
ไอ้นั่นลูกไม้เขียว ลูกไม้เขียวน่ะถ้าแต่ความว่าสวยมากเดี๋ยวนี้พี่ปล่อยมันเฉยๆ
ต้นนี้เหรอคะ นี่เหรอคะ อ๋อไม่ได้ดูแล
เออมันมีใบอย่างใหญ่เลยสวย
อ๋อ
มีต้นเดียว ถ้าจะทำก็ไม่ได้ทำ
อืม
แม่ค้านี่ไม่รู้จะแยกร่างแบบไหน อันนี้ก็บ้านบ้านมีเยอะแยะ
อืม อุ้ยมีเสน่ห์จันทร์ขาวด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยมีแบบใบไกลด้วยนะ
อืม
ขายไหมคะเนี่ยหรือต้นแม่
พี่ว่าจะเลี้ยงทำแม่ก่อนมันมีจะได้ขาย
อ๋อ
ไปไกลมันโตช้าไหนเห็นไหมมันมารุ่นเดียวกันไหมรุ่นเดียวกัน
ใช่ใช่
แกนกายน่ะไม่ไปเลย แค่นั้นแหละ
เออ ต้นนี้โตแล้ว แต่แบบกลายเนี่ยยังแค่นี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าแบ่งก็จะราคามันก็แน่นนิดนึง
เป็นราคาตั้งแม่เนาะ
ใช่ราคาตั้งแม่
ตอนนี้เห็นมีต้นลูกอยู่นะอยู่ในตัว
เออยังไม่พร้อมมาห่วงเลย
ต้องรอ
อีกสักหน่อย
ต่ออีกหน่อยเพื่อนๆค่อยๆทักหานะคะ ใครอยากได้เสน่ห์จันทร์ขาวสวย
ออกแล้วเนี่ยก็บอกให้ผสมอยู่นี่
ๆอ๋อ อันนี้คือโชคเก้าชั้น
ด่าง
ด่าง ด่างจริงๆอ่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ก่อนมีหลายต้นอยู่คู่กันเนี่ย
อุ๊ยเราแยกได้ อ๋อ แยกได้ แต่ว่ายังไม่แยก ยังไม่มีเวลา
แต่ยังไม่แยกมีเวลา เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรมาก
<laughs> ไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อน
เออจะเริ่มทำอะไรก่อน งานมันก็เยอะไปหมด
สวยเนาะ
ไปอยู่ให้สูง
ตัวนี้ซื้อมา
ราคาซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนเล็กๆใช่ไหมเขาซื้อมา 3,500เขาซื้อมา3,500
ตอนเล็กเหรอ อ๋อ ตอนซื้อมา3,500ต้นเล็กเหรอคะ
เล็กเขามาเลี้ยงอะมันจะเป็นปีแล้วนี่
อ๋อเหรอ ต้นนี้เลี้ยงเป็นปี
เอ๊ะเล็ก ใช่เล็ก
อ๋ อ
เราซื้อมา3,500เล็กๆเราเลี้ยงเล็ก
อู้เลี้ยงเก่งนะ
ตอนไม้ด่างดังๆตอนไม้ด่างน่ะขนาดคนรู้จักกันเขาแบ่งเขาก็นั่นมา เราซื้อไม้แพงหมดแหละ
ปีกว่า เลี้ยงปีกว่าได้ต้นโตเท่านี้
ได้
ตรงนี้เป็นต้นตั้งแม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็
อุ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆ สวยจัง
ดำดำไอ้ดำไอ้พวกที่ก้านดำอะไรเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
ชื่อมัน
โชคเก้าชั้นแบบว่าดำ
อืม
แบบดำ <laughs> มีแบบเขียวกับแบบดำนะคะ
แบบดำ อืม
อ๋อ
ใช่
สวยเนาะ ต้นนี้ก็ซื้อมาพร้อมกันเหรอคะ
อ่าต้นนี้มาจากคนละที่
อ๋อราคา
ต้นนั้นด่างนั้นมาจากนครปฐม
อ๋อ ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้ก็ไม่ปล่อยมั้งแฟนพี่ของแกไปชอบ
อ๋อ อาจจะหายากเนาะ
อืมมันหายาก
รวยโชค250ใช่ไหมคะ
ได้
อ๋อ นี่ล่ะพี่เพนเท่าไหร่
ไอ้นี่กุมารดำ
กุมารดำเท่าไหร่คะ
ใช่ กุมารดำมันอยู่ข้างล่างมันกี่บาทนี่มันแค่รุ่นเดียวกัน
อ๋อ ไอรุ่นนี้คือยังไม่
มีอยู่เออเดี๋ยวพี่ดูนะ
ต้องถ่ายด้านหน้า อุ๊ยนี่ใช่ไอโชคเก้าชั้นไหมคะเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันเป็นเก้าชั้นเขียวไง
อ๋อ ขายยังไงคะ ถ้าไซส์เล็กอะค่ะ
เล็กก็
ปล่อยยังไง
น่าจะปล่อยอยู่แต่มันไม่สวยเท่าไหร่ก็ใช่ก็เยอะอยู่
อุ้ยเยอะอยู่นะน่ะ ฝั่งนู้นน่ะเยอะเลยอะ
ไอ้นั่นน่ะปล่อยอยู่
ต้นใหญ่เท่าไหร่คะ
ต้นใหญ่
โชคเก้าชั้น อู้ต้นใหญ่มาก 380 380เศรษฐีเงินหนาล่ะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าชั้นแต่ว่าใบละใบมันคนละแบบ
เอาเหรอ
อืม เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งอะไรวะ
อ๋อนี่ก็โชคเก้าชั้นเหมือนกัน
อืมเจ้าไปทำก็นี่
ไม่มีดอกอ่ะ
มันจะมีใบเรียวกับใบใหญ่
อ๋อใช่ใช่ใบมันจะไม่หนา
อืมมันจะไม่หนา
ถ้าเป็นอะไรนะ
ให้เงินหนาก็นี่มีแต่นี่เงินหนานี่เงินหนามันก็จะมีใบกลมอยู่ข้างหลังไงอันนี้ใบยาว
อ๋อเงินหนา อ๋ออันนี้เศรษฐีเงินหนา
ใช่ใบยาว
ใบแหลมใช่ไหม
ใช่ค่ะใบแหลม
420 บาท อ๋อจะมีสองแบบ
ใช่ค่ะ ตรงข้างหลังจะเป็นใบกลม
อ๋อค่ะ
อืมส่วนต้นที่เป็นเสน่ห์
ส่วนกลุ่มใบกลมนะคะ ซึ่งเป็นเศรษฐีเงินหนาไซส์นี้ขายในราคา 900 บาทค่ะ วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตสิริพรที่แผงจากชายชลที่สวนของคุณเพ็ญแล้วก็คุณชัยนะคะเขาบอกเลยค่ะว่าชายชลที่สวนของคุณเพ็ญนะคะ สวยงามแบบว่างามขั้นเทพเกินบรรยายเลยค่ะ ซึ่ง FC ที่ติดตามดูคลิปในช่องกิกกี้นะคะ ก็ได้คอมเมนต์นะคะว่าตั้งแต่ดูคลิปชายชลมีที่นี่แหละค่ะ ที่สวยที่สุดนะคะ ประกาศให้ชาวโลกได้รู้เลยค่ะว่า สวนของคุณเพ็ญนะคะ ชายชลเนี่ยสวยงามที่สุดค่ะกิกกี้ได้อ่านคอมเมนต์ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก ประทับใจเพื่อน FC นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ให้กำลังใจคุณเพ็ญแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องชาวมหาสารคามนะคะ ที่จะมีบอนสีสวยๆเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจแล้วก็ตามหาค่ะ และนี่ก็คือมิตรภาพที่เราจะมอบให้แก่กันนะคะ ด้วยชายชลแล้วก็สิริพรที่แผงจากชายชลเป็นมิตรภาพที่ดีที่เราส่งมอบให้กันนะคะ ถือว่าเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีมากๆค่ะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณเพนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องกิกกี้อย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เดินทางผ่านมาที่จังหวัดมหาสารคามก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านบอนสีของคุณเพนนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตลาดแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณคุณเพนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ